เอามาใส่ลุง
ซื้อแล้วเนาะพ่อ
ฮะ
ถ่ายวิดีโออยู่มา
เอ้าคือยังขึ้นไปกิน
อิ่มแล้ว
อิ่มบ้านอิ่มมันอันนั้นมันไม่ได้ถือปาก
ตัวผมใช่ไหม
อ่ะแล้ววะ อ่ะเคี้ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยวเคี้ยว เอ้าพัดลมไหม
โอ้ดึงแล้วมันบ่อยู่ เห็นบ่นี่มันสุดแล้ว
ไปพูดอ้วยไปพูดสินะ แล้วกัน อร่อยไหมครับ มินิคูเปอร์ อย่ากวน ให้คูเปอร์กินก่อน คูเปอร์ are you okay? Cooper is very good ครับป๊าป๋า delicious อ่ะ เคี้ยวเคี้ยว หัดเคี้ยวหัดเคี้ยวหัดเคี้ยวจะได้โตไวๆ โตแล้วพ่อโตเข้าของคุณเจอรี่ เคี้ยวได้ไหมลูก นี่อ่ะ อร่อยอร่อย อร่อยจังเลยครับโอ้ยหวานจ้วยจ้วย หวานจังเลยครับคุณเมธจัสมิน อร่อยไหมลูก เคี้ยวดีๆเคี้ยวแหลกๆ อร่อยอร่อยอร่อย หกมาแล้ว อ้ากว้างๆสิอ้าปากกว้างๆ ใหญ่ไปเหรอเอาเล็กๆเนี่ย นี่ใหญ่ไป อิ่มยัง อิ่มยังครับคูเปอร์อ่ะคูเปอร์ are you okay? Are you อิ่มยังอิ่มแล้วเหรอ ทำไมอิ่มไวจังคูเปอร์ a little bit more ไอ้คุณ มาคูเปอร์ ถอยถอย ถอยหน่อยเข้ากล้องหน่อย อาจจะได้อ้วนๆ คูเปอร์ เก่งมากคูเปอร์